ไม่ได้ยิง ไม่จริง ไม่ได้ก่อกำแพงเอาไว้
ไม่รังเกียจ ถ้าใครจะเดินเข้ามาทั้งนั้น
ก็ฉันมันคนหัวใจมีแผล อาการแย่มาเมื่อวาน
วันนี้แค่ยังวันวัน ไม่อยากจะหางานให้ใจ อยู่คนเดียวมันเหงาเท่าไรดีกว่าคนใจร้ายเข้ามา แม้ทำให้เจ็บให้มีน้ำตาให้ผิดหวังฟรี
อยู่คนเดียวมันเหงาเข้าใจก็ประคองตัวไป อย่างนี้ ถ้าเจอไม่ดี ไม่มีคงปลอดภัยสักกว่า
คิดไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆเป็นอะไรพูดยากต้องให้ได้แก้ เราพูดไม่ได้เย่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 
เป็นอะไรที่พูดยากเป็นอะไรที่พูดยากรู้ก็รู้ว่าชอบแต่มันพูดไม่ได้ถ้าเธอไม่ช่วยมันก็คงจะแย่
เดี๋ยวมันเหงาเท่าไรดีกว่าคนใจร้ายเข้ามา
มาทำให้เจ็บให้มีน้ำตาให้ผิดหวังฟรีๆอยู่คนเดียวมันเหงาเข้าใจก็ประคองตัวไป อย่างนี้ ถ้าเจอไม่ดี ไม่มีคงปลอดภัยสักกว่า
เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยผมขึ้นมาแล้วได้ยินอ่ะ
ครับ
ได้ยินไหมมันเปลี่ยนไป
ครับใช่
ได้ยินนะเนี่ยมันใกล้ใกล้ความเป็นตัวถังมากที่สุดละ
อ๋อ
สิ่งที่เราได้ยิน
ครับ
แต่ยังได้อีกนะครับถังคำว่านี้เนี่ยเขาต้องการเนอะ
ครับ ครูก้อง
ครูก้องวอลลุ่มอยู่นะฮะ ตัวซอนหรือเปล่าไม่รู้
F sharp ครับ
โอ้ยตัว F sharp ตัว bridge พอดีเลยเธอสามารถแรงได้กว่านี้อีก นะ
ครับ
ไปดูตรงนี้ให้มันนั่นคออย่าเอียงปึ๊บเออเอียงไปข้างนี้ไม่ใช่แบบระวังดีๆนิดหนึ่งนะฮะก็ ยันยานไปครูไก่บอกว่าระวังอย่าไถคำและก็ยานไปนิดนึงนี่คือความกระชับของคำนะฮะความกระชับของคำแต่ว่าพอเธอยืนอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยพอเธอเท่ปุ๊บเนี่ยนะพอเธอร้องปุ๊บเนี่ยไม่ได้หยิ่งไม่ไม่จริงไม่จริงไม่ได้ก่อกำแพงไว้เนี่ยจะดีออกมาเลย
ครับ ครับ
คือคือโผล่เลยล่ะตอนนี้นะโอเคครับผมเดี๋ยวไปคุยกันกันข้างนอกกับคุณครูโอเคครับ
ครับ ขอบคุณครับ
นะครับเพลงต่อไปครับ
ครับพี่เอครับ